เนชั่นแนลแอนด์พรีเมียมฟู้ดจำกัดประเทศไทยยังไม่มาอีกหนึ่งคนนะคะ ไม่ได้มีแค่นี้ อีกคนนึงก็คือเยอะวันหนึ่งก็มาไม่ต่ำกว่า สองพัน นะคะ เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็มาคนนั้นจะเยอะหน่อยนึงตะกร้าแค่นี้ก็จะไม่พอหรอก อันนี้ก็คือจะเป็นปลูกในแปลง
อันนี้หมายถึงว่าเราเราเตรียมส่งใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ นี่คือรถที่มารับ ใช่ค่ะ
รถห้องเย็นไหมนะ
ใช่ค่ะ ลบห้าองศานะคะ เหมือนตู้เย็นค่ะ
ก็มีบริษัทมาดาวมาติดต่อ
อันนี้เราส่ง เอ็น พี นะคะมาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหกสิบค่ะ และจนถึงปัจจุบันค่ะ
นี่รถมารับ
ถ้าไม่
เย็นไหมครับ
ค่ะเนี้ยก็จะเจอแล้วเพราะว่าตัวนี้ส่งขายต่างประเทศค่ะ
ผู้จัดการ
ไม่ได้ขายในไทยราคาถึงได้อย่างนี้ต่างประเทศนั้นจะเข้มข้นมาก อันนี้เรียกว่าพัสลีฟค่ะ เราจะต้องแปะพัสลีฟเนาะ เราจะได้รู้ว่าสินค้าของเราคืออะไร ส่งหลอดวันที่เท่าไหร่
สินค้าอินทรีย์อันนี้พริก
แล้วพอไปถึงคิว เอ ก็จะจำนะคะ
พริกเดี๋ยวปลูกง่ายอยู่
อันนี้
นี่ก็ปลูกง่ายอยู่
อันนี้แตง
เดี๋ยวลองเก็บปัญหาเก็บคำถามไว้เดี๋ยวเราไปถามเขา
แตง
เออสนใจอยากจะทำบ้างทำได้ยังไงเออเนาะเดี๋ยว
อันนี้เกษตรอินทรีย์
อันเนี้ยอันเนี้ยพอพอสมาชิกมาถึงปั๊บเขาก็จะลงสมุดอันนี้ค่ะ
เราเก็บ
สมุดอันนี้นะคะ เราก็จะตีตารางไว้เอาแบบง่ายๆ บัญชีแบบง่ายๆ เป็นบัญชีกลุ่มแบบง่ายๆ อันนี้ก็คือหลอดวันที่ อันนี้ก็คือชนิดพืชที่สมาชิกมา อย่างสมมุติว่าสมาชิกมีพริกมาเขาก็จะเขียนว่าพริกจินดาพริกขี้หนูสวน เขียวแดงก็ว่ากันไปจะได้รู้ว่าของใครเนาะ ส่วนตรงนี้เป็นจำนวนกิโล กิโลที่เขามาเขาก็จะชั่งไว้ตรงไม่ตรงแล้วค่อยว่ากันนะคะ เพราะว่าบริษัทจะไปตรวจสอบทานอีกทีหนึ่งเขาจะไม่เชื่อในน้ำหนักของเรา ไม่เชื่อในความสะอาดของเรา บริษัทจะต้องมี คิว เอ คิว ซี ตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นยอดเงินสมาชิกจะรู้ราคากันทุกคน เพราะว่าเราเปิดเป็นเอกเทศ ทุกคนจะรู้ราคาแล้วก็ใส่ราคาลงไป ข้างหลังนี่ก็คือจะเป็นชื่อเขา แล้วก็จำนวนเงินเขาเนี่ยค่ะ อย่างพันเจ็ดเนี้ยก็จะต่อต่อหนึ่งครั้งหนึ่งคนที่มานะคะ ก็อันนั้นคือรายได้ในแต่ละวันของเขาพันเจ็ดสองพันแล้วแต่ที่เขาที่เขาทำทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยถามว่าปิดกั้นไหมไม่ปิดกั้นอยากให้สมาชิกทุกคนทำเพราะว่าทำแล้วทำไมคะมันจะเกิดรายได้ ซึ่งเราไม่ต้องไปเร่ขายการที่เราไปขายในตลาดนัดน่ะ บางวันขายได้ บางวันฝนตกขายไม่ได้ บางวันเกิดปัญหานู่นนี่นั่นเราขายไม่ได้ เพราะว่าตังค์อยู่ในกระเป๋าเขาแต่อันนี้ค่ะเราขายส่งรถมารับเนาะเราไม่ต้องไปขายเองไม่เสียค่าน้ำมันไม่เสียค่าแพ็คของไม่เสียค่ากิโลไม่เสียค่าเวลาพอเรามาส่งปั๊บตรงนี้จ่ายเงินเลยเสร็จแล้วบริษัทเขาก็จะเอาไปแต่แต่นะคะและหรือเนาะก็คือเวลาเสียมันจะต้องตรวจสอบย้อนกลับได้ของเราไม่ใช่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะบริษัทจะต้องไปตรวจสารเคมีที่ปลายทางเจอสารเคมีชื่อใครอ่ะ จะต้องมีการพักชำระเราจะมีกฎกติกาของเราในการลงโทษเนาะก็จะต้องบางครั้งอาจจะต้องยกเลิกแปลงแปลงนั้นไปค่ะอันนั้นเป็นกฎกติกาถึงได้ต้องให้เขียนด้วยลายมือตัวเองพร้อมด้วยพัสลิปที่แปะพัสลิปคืออะไรพัสลิปคืออันนี้ บริษัทเขาก็จะเขียนนะคะ ข้างบนคือ lot number ก็คือ lot number ก็คือล็อตวันที่นั่นเองนะคะเนี่ยค่ะไอ้ข้างบนนะที่เห็นเนี่ยค่ะที่เห็นว่าชลาลัยเนี่ยค่ะสองสี่สองสี่สองสี่เนี่ยก็คือเป็นออร์แกนิกคนที่ สองพัน กว่าๆของประเทศไทยค่ะ แล้วก็ข้างล่างนี่เป็นชนิดผัก ชนิดผักก็คือแตงกวาถามว่าทำไมถึงจะต้องเป็นชื่อชลาลัยรหัสชลาลัยเพราะว่าชลาลัยมีใบดีเซอร์ขายในนามของชลาลัยที่มีใบดีเซอร์ถามว่าสมาชิกมีใบดีเซอร์หรือยังยัง สมาชิกไม่มีใบดีเซอร์ก็ได้ขายร่วมได้ เพราะว่าเราเปิด open แต่สมาชิกจะต้องร่วมตรวจแปลงกับเรา มีกฎกับเราเพราะว่าการที่จะขอใบออร์แกนิกกับสวพห้านั้นน่ะขอยากมากนะคะ แนวกันชนต้องดีนู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะทางอากาศทางภาคพื้นดินทางภาคน้ำน้ำจะต้องไม่ท่วมไม่ไหลผ่าน ซึ่งเป็นการที่ทำยาก เพราะฉะนั้น ก็จะเป็นตัวเราเป็นหัวหอกเราเป็นนายหน้าของประธานกลุ่มเนาะเราก็จะต้องนำค่ะ แล้วก็ถึงจะมีผู้ตามที่ดี ผู้นำจะต้องเข้มแข็งก่อนนะคะ เราก็เลยทำเอาชื่อเราขึ้น ไม่ใช่ว่าได้ชื่อนี้อ่ามาแล้วจะมา ไม่โปร่งใส มาเอาเปรียบกับสมาชิกไม่ใช่ เราเปิด open สมาชิกรู้ ราคามารู้ค่ะ ทุกคนรู้หมด แต่ที่เราต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าผู้นำต้องเสียสละก่อน ถ้าไม่มีผู้นำจะไม่มีผู้ตามที่ดีเกิดขึ้นมาค่ะ ก็อันนี้เป็นชนิดผัก อันนี้เป็นวันที่ อันนี้เป็นน้ำหนัก แล้วก็จะเป็นหลอดวันที่ผู้รับ เดี๋ยวพอไปถึง store เขาก็จะต้องเช็คนะคะ ในเรื่องของของของที่ไปถึงเนี่ยปริมาณเขาไม่เชื่อเราอย่างที่บอก เขาจะต้องไปชั่งด้วยกิโลดิจิตอลของเขาอีกรอบ เขาไม่เชื่อเราในความสะอาด เขาจะต้องไปตรวจสอบอีกรอบ เขาไม่เชื่อเราว่าเราไม่ใช้สารเคมี เขาจะต้องไปตรวจหาสารเคมีอีกรอบค่ะ แล้วจะถึงจะมาเป็น ย้อนกลับมาอันนี้ได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าใครจะทำอะไรก็ได้ ใส่ปุ๋ยตรวจเจอไหมเจอ ใส่ยาฆ่าหญ้าตรวจเจอไหมเจอ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เจอไหมเจอ มีการปนเปื้อนจากข้างนอกเช่นอะไรบ้างล่ะพาหะโรคและแมลงจะไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจอไหมเจอ เพราะว่าเขาทำไมคะเขาเช็ค ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเขาเช็ค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องยอมรับกฎกติกาของกลุ่มให้ได้ มีแค่นั้นเอง เราจะทำให้เราสร้างงานทำให้เราสร้างงานสร้างรายได้ที่มั่นคงและก็ยั่งยืนเพราะอะไรคะ เพราะเราไม่ต้องไปเร่ขาย ขายอะไรก็ไม่เท่ากับขายหมดในครั้งเดียวและได้ราคา เนาะซึ่งไม่เอารัดเอาเปรียบราคาต้องเป็นทำไมคะ มีคุณธรรม อันนั้นคือที่มาของกลุ่มเรา อันนี้ พอดีเราต้องมาก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรถเข้ามาแล้ว แต่ยังเหลืออีกหนึ่งลายที่ยังไม่มา ก็คือของพี่นาง รอก่อนนะคะ สักครู่นะคะ รอก่อนเนาะ ค่ะ อันนั้นจะเป็นอ่ากขลของบริษัท คือเขาจะจอดนานไม่เกิน สามสิบ นาที เดี๋ยวพี่นางมาก็จะต้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปนะคะ ตะกร้า ตะกร้านี้สมาชิกต้องออกด้วยไหม ไม่ ชลาลัยเป็นคนออก ของทุกอย่างออกให้หมด แต่เราจะมีส่วนต่างที่หักไว้นะคะ อาจจะหักไว้อ่าบาทหนึ่งสองบาทอย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้ทำไมล่ะ เอาไว้เพราะว่าสิ่งที่เราจะต้องเสียไป อย่างนี้เป็นวัสดุที่ใช้แล้วหมดไปนะคะ วัสดุสิ้นเปลือง อันนี้เราจะต้องเตรียมไว้ให้สมาชิก สมาชิกไม่ต้องทำอะไรเลยมาแล้วก็รับเงินไปขอให้ปลูกแบบอินทรีย์นะคะ อันนี้นะคะชุดหนึ่งจะหนึ่งร้อยบาท ใครเป็นคนจ่าย อันที่ส่วนที่หักไว้ อันนั้นเป็นส่วนจ่ายก็เรียกว่ากองกลางเนาะเพื่อจะอะไรคะสมาชิกจะได้ไม่ต้องมาลำบากหารกันหักกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตะกร้า เราก็จะ support ให้หมดพาเลทวางพื้นได้ไหมไม่ได้ทำไมต้องมีพาเลทพาเลทนะคะจะลดการปนเปื้อนนะคะ ในดินอาจจะมีอีโคไลนะคะ อาจจะมีสารปนเปื้อนอาจจะมีนกมีหนู เพราะฉะนั้นผักจะต้องเก็บสดใหม่เสมอ ไม่ใช่ว่าเก็บค้างคืน แล้วเอามาแพ็คตอนเช้าเรามาส่งไม่ได้ ถ้าเก็บมาค้างคืน มันจะทำให้มีการปนเปื้อน อาจจะมีจิ้งหรีดเข้าไป อาจจะมีแมลงเข้าไป อาจจะมีตัวห้ามตัวเมียเป็นอินทรีย์ไหมมันเป็นอินทรีย์หอยทากอะแต่มันไม่ควรจะไปอยู่ในอาหาร เพราะว่าอาหารมันเป็นคนกินเนาะ เพราะฉะนั้นต้องดูหมดเลยต้องมีพาเลทรองนะคะ และจะต้องเก็บสดใหม่เสมอ
เก็บหายใจ
พี่นางยังไม่มา เดี๋ยวขออนุญาตโทรตาม ตรงนี้ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปเก็บคำสงสัยแล้วไปถามตรงนู้นเนาะ
เก็บไว้จะลืม หายางแต่ว่าข่อยจะบ่เอาใส่โครงเหล็กข่อยเอา ไปให้เอา หายางที่ หายางที่อยู่ เอาไปถามมัน โอ้เหล็กมันหลาย
ไม่มีนั่นเลย
เนี่ย
นี่ถ่าน ก็เป็นไม้เก่าๆอ่ะถ้าจะให้ดีๆจะเป็นพวกไม้ไผ่ อายุสองสามปีนะจะได้ถ่านจะได้ถ่านที่มีค่าค่าถ่าน ดีนะ ก็คือเตาตัวเนี้ย ออกแบบออกแบบมาคือใช้เวลาในการเผาชั่วโมงครึ่ง จบเลย จุดแล้วติดแล้วติดเลยแล้วก็ไม่ต้องไปดับมันจะมาดับมันเองนะครับ ก็มีหลักการ หลักการก็คือ ข้างนอกนะครับจะเป็นตัว ตัวที่ใส่ ใส่เชื้อเพลิงในการอบนะครับสังเกตจะมีรูข้างล่างแล้วก็มีรูข้างบน ครับ รูข้างล่างมีไว้เพื่ออะไรเพื่อให้อากาศเข้านะครับ ข้างบนก็ไว้เติมอากาศเวลามีกลุ่มควันเยอะๆนะครับแต่พอดีช่วงนี้รู้สึกจะน็อกควันข้างล่าง นะครับ
ยาก
การเผาก็คือ เราจะใช้เชื้อเพลิงบรรจุเข้าไปในนี้แต่ทีนี้ช่วงนั้นเราทำสมุนไพร เราก็จะใช้ใบยูคาได้ใบยูคานี่ถ่านมันก็ไปไปไล่แมลงได้ นะครับตัวนี้ทีนี้
ลงน้ำดำเลยนะใบมัน
การบรรจุก็คือใช้ ใช้ฟืนนะครับไม่ควรเป็นชิ้นยาวเพราะว่าตัวนี้ใช้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งมันมันเผาไหม้หมดเลยนะครับออกมาเป็นถ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตัวห้องนี้จะไม่มีการติดไฟเลยจะเป็นการอบ อบนะครับอบเพื่อเพื่อไล่ความชื้นออกก็จะเป็นควันทีนี้ข้อดีของเตาไบโอชาเนี่ยคือควันที่ออกจากรูเนี่ยเวลาใช้ เวลาทำงานก็คือเราเราบรรจุให้เต็มเลยนะครับก็ดูหน่อยว่าอย่าให้ไปปิดรูเพราะว่าเราต้องการให้แก๊สออกนะครับ แล้วเราก็ปิด นะครับแล้วเราก็ใส่เข้าไปในนี้ คว่ำ คว่ำลงไปนะครับ ทีนี้สังเกตถ้ามันมีรูตรงเนี้ย แล้วก็เราก็ใส่ฟืนเข้าไปรอบๆทีนี้ฟืนประมาณหนึ่งตะกร้าเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเป็นฟืนหรือไม้ดีๆเป็นเศษ เศษๆมานะที่มันอ่าที่ใช้งานไม่ดีเอาสั้นๆนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ใส่ไปนะครับเป็นสะเก็ดไม้บ้างพลาสติกบ้างอะไรนะ มันจะช่วยช่วยทำให้ติดไฟดีแล้วก็ฟืนหนึ่งตะกร้าเนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งมันจะจบพอดีแต่ถ้าเราใส่เยอะมันไฟถ่านฟืนหมดก็เลยเวลาไปอีกนะครับหลักการง่ายก็ใส่ฟืนเข้าไปใส่สะเก็ดไฟเข้าไป จุดจากบนลงล่างพอติดจากบนปุ๊บมันก็จะลามลงล่างทีนี้ถ้ามีพลาสติกมีอะไรมันจะหยดลงไปข้างล่างมันจะติดไฟพอติดไฟปุ๊บมันเกิดความร้อน ที่เตานี้เกิดความร้อนข้างๆนะมันก็จะคายแก๊สออกมาพอคายแก๊สออกมาอย่างรูตรงเนี้ย พอลูกไฟลงไปข้างล่างติดปุ๊บเนี่ยพอมีกลุ่มไฟมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะติดไฟทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ อุณหภูมิมันจะสูงขึ้น ก็ ตั้งแต่เริ่มจุดไฟประมาณครึ่งชั่วโมงมันจะได้ยินเสียงฟอดเสียงลมเสียงเสียงกลุ่มควันออกมาพอติดกับกับ กับเปลวไฟที่อยู่ข้างๆแล้ว แล้วแล้วมันก็จะจุดเป็นแก๊สเพิ่มอุณหภูมิได้จากปกติที่เตาเผาถ่านธรรมดาอุณหภูมิประมาณหกร้อยองศาแต่ถ้าเผาตัวนี้ได้ถึงเก้าร้อยองศานะครับวัดได้เก้าร้อยองศา นะครับถ้ามันติดแล้วข้างล่างมันเสียงดัง ตอนนี้ยังไม่ติดดีเท่าไหร่ สามารถเผาขยะได้นะครับขยะอย่างพวกเศษพลาสติกเศษอะไรเนี่ยเผาได้หมดเลย กล่องนมอะไรต่างๆเผาได้เยอะอย่าเปียก ครับเราก็ใส่ไป กำจัดขยะไปในตัวเศษถุงปุ๋ยเก่าๆที่เราไม่ใช้เราก็ใส่ไปนะครับก็คือเราไม่ไปเผาเกินกาดข้างๆทางเนาะ ตัวแรกไปนา มันก็จะเก็บขยะได้ทีนี้พอไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงแก๊สเริ่มออกแล้วมีการติดไฟเพิ่มอุณหภูมิจากประมาณสี่ร้อยองศาเพิ่มเป็นเก้าร้อยองศาทีนี้เป็นนี้ก็จะยิ่งร้อนขึ้นนะครับของไบโอชาเนี่ยข้อดีของเขาคืออุณหภูมิอ่ามาตรฐานเขาคือแปดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย องศา นะอยู่ในกลุ่ม Activate Carbon หรือถ่าน charcoal ถ่านไบโอชาเนาะ คือสามอย่างเนาะ ก็คืออ่าแล้วก็อีกอย่างก็คือถ่านกำมันก็คือค่าค่าของกำมันก็คือถ้าเราสามารถติดเป็นถ่านแล้วติดเป็นถ่านแล้วเนี่ย เราสามารถเอามิเตอร์จับได้นะว่ามันจะสื่อไฟฟ้าได้ นะครับเคยลองเอามิเตอร์จับแล้วมันมันนำไฟฟ้าได้ คือโอห์มขึ้น อันนี้ถือว่ามีกำมันสูงสามารถทำเป็น เป็นแกนถ่านไฟฉายได้นะครับและคุณภาพของถ่านเนี่ย ก็คือถ้าเป็นถ่านไม้ไผ่เราเลือกอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีขึ้นไปเนาะ อ่าเอาส่วนข้อแล้วเนี่ยมาเผาแล้วก็ แยกต่างหากแล้วถ้าจะเผาถ่านถ่านไม้ไผ่ก็แยกไม้ไผ่ก็คือส่วนเนี้ย ถ้าอุณหภูมิมันได้มันก็จะเป็นถ่านชาโคนะซึ่งเราไปผสมเป็นสบู่อะไรได้
อย่าไปใช้ถ่านไม้ไผ่นี่อย่าไปใช้หุงข้าวนะ
นะ อ่า
หม้อทะลุไว้
มันก็ได้ทีนี้ถ่านเนี่ยที่เราที่ลองเอาไปใช้เนี่ยก็คือ ปกติใช้ประมาณครึ่งชั่วโมงทั้งหมดเตาอันนี้ได้ประมาณสี่สิบห้านาที นะมันจะใช้ได้นานขึ้นแต่แรง
แล้วก็ดี
ความแรงแรงเปลวไฟไม่มากนะแต่แรงนะครับ
หม้อทะลุหมดอะ
ก็ หนึ่งรอบของการการจุดก็คือจุดทีเดียวข้างบนให้ติดอันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่ามันไม่ไฟไม่ลุกเนาะก็คือติดแล้วเนี่ยทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งเนี่ยแก๊สมันจะเริ่มหมดแล้วเสียงมันจะเงียบพอเงียบมาเนี่ยที่เหลือก็คือเป็นเชื้อเพลิงที่อยู่ในในช่วงของหนึ่งตะกร้าที่หลายหลายรอบมันจะหมดพอดีนะครับชั่วโมงครึ่งแล้วเหลือครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็ไปจุดวางใหม่เผาใหม่ได้วันหนึ่งเผาได้สามรอบ
มีเตาอีกแบบ
นะครับรอบหนึ่งก็ได้ประมาณครึ่งปุ๋ย เนาะครึ่งปุ๋ยถ้าเราเราเอาง่ายๆเผาถ่านวันวันละกระสอบก็อยู่ได้ วันละสองร้อยไม่ต้องทำอะไรเสร็จมา หัวไร่ปลายนา เราก็เผาได้นะครับส่วนส่วนถ่านเนี่ย ในที่นี้เราเรา ถังไว้นี่ไป ที่ห้าร้อยจะมาที่นี่เดี๋ยวให้
หัวแตกแน่
อันนี้เตาอบเตาปูนจ้ะ เป็นปูนปะ
ปูน
อืม ใช้ปูนเฮ็ดเตาอบ
ตะกี้เขาดินมันมาล่ะ
อืมอืมแต่ก่อนสมัยก่อนเขาเป็นดิน
เอาดินเหนียวเฮ็ด
อืม
ดินเหนียวพอกไว้พอกไว้พอกไว้
อืม
โอ้นี่เด้เขาขี้ดินนั่นไว้เด้
อืมอืมก็ต้องต้องใส่ดินหรือเขาเหรอเวลาอบ
เขาวางไป
อืมอืมอืม
เขาเฮ็ดแบบไปแล้ว
อืม วางเขาดินยาให้เขา
เออดินยา
โรงอบโรงอบ โรงอบโอ้โหฮ้อนดีแท้วะ ร้อนจี๊ดเลย โรงอบ อันนี้ผักกลางมุ้ง นี่ผักกลางมุ้ง โรงอบ ไปดูสวนแตงอินทรีย์ครับ
ขี้วัวขี้วัวแค่แค่แค่กับ เราเรามาสู่ทางน้ำยี่สิบชั่วโมง แล้วก็เอากากใส่เราไปหมักต่อก็ได้เราแค่เอาน้ำมา ที่ที่ที่วัวสองกิโล แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสักนิดหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำให้ท่วม
สิบห้าสองกิโลจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
แล้วก็เอากากมัน เอาน้ำมันอ่ะ ปล่อยแต่น้ำน้ำท่วมนี่กี่ถังกี่ลิตร
สวนแตง
ไปไปดูกัน
นี่คือเราทำเองใช่ไหมเนี่ย
แล้วมีตัวอย่างไหมอ่ะ
ทำเองใช่ไหม
นี่ทำเองทั้งหมดเลย
ทำเองครับ
ไม่ไม่แบบพวกปุ๋ยพวกอะไรนั่นคือแบบเราไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปซื้อเลยก็คือเราทุกอย่างเราผลิตเองทั้งหมดนะครับ
ของตลาด อืม
แต่ร้อน
ที่หัวสองกิโลเออแล้วก็
ร้อนแดด ร้อนแดด
จากไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ถังถังอยู่ไหน ถังก็อยู่อยู่นู่น
อ๋ออยู่นู่นอ่ะ
อืม วิธีทำปุ๋ยอะไรปุ๋ยสังเคราะห์ปุ๋ยอะไร
ก็ ตอนนี้ผมก็ใช้นี่เอาใช้ ผสมในถังเอาแล้วก็ใส่แล้วก็มันมีน้ำหมักนมสดอะไรเราก็ใส่ไป
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงใช่ไหม
ไม่ใช้เลยไม่ใช้เลยตัวนี้ อันนี้สังเกตจะมีเริ่มมีเพลี้ยอ่อนลง
อืม อืมอืม
อันนี้ก็ไม่ได้ฉีดอะไรเหมือนกัน ไม่ฉีดเลยนะ มันก็ยังได้นะปกติแตงไม่ได้กินนะถ้าไม่ใส่ปุ๋ยเคมี
นี่ยังยังเก็บไม่ได้ใช่ไหม
อืม
อันนี้เก็บได้แล้วแฟนผมเก็บหลง
อืม
เขาบอกยังไม่ได้เก็บอีกสามสี่ร่องวันนี้ได้น่าจะได้เกือบร้อยโล
กินได้ อันนี้แตงอินทรีย์ครับแตงอินทรีย์
ใช่ แต่เขาเลี้ยงไว้
ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
เลี้ยงไว้เพราะเราต้องการไซส์ใหญ่หน่อยแต่จริงๆไซส์ไข่ไข่ได้นะวันนี้ อันเนี้ย สังเกตคลุมดินกับไม่คลุมดินต่างกันแต่อันเนี้ยพอเราพอเราไม่ได้คลุมดินปุ๊บ เราปลูกตามรูน้ำหยดยี่สิบเซนจริงๆมันถี่ไป
อืม
เนาะมันถี่ไปแต่อันนู้นมันรูน้ำหยดมันมีผ้าคลุมล็อกไว้สามสิบเซน
เก็บธรรมชาติ
มันก็เลยห่าง เนาะปริมาณการแย่งอาหารก็ต่างกัน แต่แต่ถ้าอย่างเงี้ยเห็นป่ะต้องมาทำหญ้าถอนหญ้าถ้าไม่เอาหญ้าตั้งแต่แรกนะไม่ได้กิน
อืม
แต่ถ้าอย่างงู้นนะได้กินแล้วก็เป็นอินทรีย์ก็ทำได้ก็ปล่อยสายน้ำหยดเอา บางคนทำแตงก็รู้อยู่แล้วปล่อยปล่อยปุ๋ยทำน้ำหยดเนาะ
อ๋อที่บอกว่าเอ่อ มูลวัวเท่าไหร่นะ
มูลวัวสองกิโล
สองแล้วก็
ก็คือหนึ่งกระสอบอ่ะ
น้ำหมักลิตรนึง
ทีนี้ผมซื้อถังมาแล้วผมยังกำลังหยิบไว้ตรงนี้ไม่ผ่า
ก็ใส่เต็มนะ
อันนี้ผมก็ใช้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 เอาแช่เอา
อ๋อ
แล้วก็รินน้ำออกใส่กระแป๋งกระแป๋งแล้วจะรินน้ำออก
อ๋อใส่กระแป๋งยี่สิบลิตรแล้วก็รินน้ำออก
ครับ ก็ก็ดูดดูดผ่านปั๊มเนี่ย เนาะ ก็มันจะดูดขึ้นมา ปกติน้ำก็ออกไปนี่อยู่แล้วแต่ทีนี้ถ้าเราเปิดวาล์วเนี่ยมันมันจะดูดปุ๋ยในนี้ในถัง
ขึ้นมาด้วย
อ๋อผสมไปกับน้ำเลย
แล้วก็น้ำปุ๋ยก็ไหลใส่ไปนี้นี่เลย
ผสมไปกับน้ำเลย
มันก็จะไปกับน้ำ เราไม่ต้องไปหยอดที่นู่น
อืม
อืม
เนาะแต่ทีเนี้ยพยายามถ้าเป็นแบบนี้ทางอินทรีย์ก็คือครบรุ่นเราก็เปิดทำความสะอาดใหม่เนาะ โดยเฉพาะแตงทำซ้ำไม่ดี
เพราะว่ามันจะไป ติดกันไอ้สายน้ำหยด
ละ อ่าน้ำหยดแล้วก็พอรุ่นหนึ่งเราก็ไปไปตัดตรงท้ายออก
อย่างนี้เราเราใส่เครื่องพวกฉีด
ระบายน้ำทิ้ง
ฉีดยานะฉีดเอาได้ไหมแบบพ่นเอาอะ
ก็ปุ๋ยทั้งใบเราก็ต้องให้ทำอินทรีย์ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะคุณต้องเล่นทางใบช่วย
จ้ะ
ถ้าไม่ทางใบนะ
เอาเอาตัวเนี้ยไปใส่ถังฉีดอะพ่นเอาอะจะได้ใช่ไหม
นะ
หมายถึงว่าเอาเอาน้ำ
เอาใส่ในถังพ่นพ่นใส่
อ่านะมันน้ำหมักก็มีต่างหากนะครับ
ใส่พ่นเอา
น้ำหมักที่ที่ที่ใช้แล้วได้ผลดีนะคือน้ำหมัก อ่า น้ำหมักปลาหนึ่งนะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็จุลินทรีย์หน่อกล้วย เนาะ
อันนี้คือให้ปุ๋ยทางใบ
อ่า อ่าตัวนี้แล้วก็เป็นน้ำหมักสับปะรด เนาะตัวนี้สี่สี่ตัวห้าตัวนี้โอเคเลย ฉีดทางใบเอางามเขียวสีเนาะ ส่วนทางน้ำเราก็เป็นน้ำหมักตรงนี้เราก็ใส่น้ำไอ้ที่ว่าสี่ห้าตัวเนี่ยเราก็ปล่อยทางนี้ได้
รวมได้ใช่ไหมรวมแล้วก็ปล่อยเลยใช่ไหม
สลับกับ รวมปล่อยได้ คือขอให้ขยันหน่อยได้กินอินทรีย์ นะอย่างเงี้ยแตงเราส่งวันละร้อยวันละสิบถุงอะ ถ้าใครทำประจำนะสองวันหนึ่งได้สิบถุงสิบถุงวันละพันห้า
ถุงละสิบโล
ถุงละสิบโลโลสิบห้าบาท
แต่เป็นเขาเรียกว่าปุ๋ย
อ่าถ้าคนทำประจำนะใครอยากทำมาร่วมแจมได้
ปลอด
watercress อ่ะเมื่อกี้มี watercress อ่ะ
พี่เปี้ยวเขาฝึกแตง
เขาได้วันละยี่สิบห้าโล
รายได้
วันละ
ปลอด
ดี
โลละห้าสิบบาทบาท
สารพิษปลอดสารพิษมัน
สองบาทเนี่ย ประกันราคานะ
ไซส์ไซส์ขนาดไหน
สองบาท ขนาดสองเอาเอาง่ายสองโลขึ้นไปดีกว่าถ้าหนึ่งจุดแปด
ไม่ตัด
ห้าเนี่ยพอดี
อีกรูปนะครับ
mini heart mini heart
มองกล้องหน่อยครับหนึ่งสอง
อ่ามองกล้องก่อนครับ
สาม
อ่าคุณนี่ฮาร์ดคุณนี่ฮาร์ดเป็นอย่างนี้
ครับเลยครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ลูกค้าไม่ธรรมดา
มองกล้องหน่อยครับหนึ่งสอง เรียบร้อยครับ